เคยไหมครับ รู้สึกว่าชีวิตมันวนลูปเดิมๆ น่าเบื่อไปหมด ผมก็เคยเป็น แต่รู้ไหมครับ บางทีแค่ปรับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ชีวิตก็เปลี่ยนไปได้เลยนะ เมื่อก่อนผมตื่นสายตลอด รีบไปทำงาน หัวฟู ไม่มีเวลาทำอะไรที่อยากทำเลย จนวันหนึ่ง ผมลองตั้งนาฬิกาให้เร็วขึ้น 30 นาที เท่านั้นแหละ เฮ้ย มีเวลาออกกำลังกายด้วย ผมอุทานกับตัวเองตอนเห็นเวลาเหลือเฟือ ผมเริ่มออกกำลังกายเบาๆ อ่านหนังสือที่อยากอ่าน จิบกาแฟอย่างสบายใจ แค่ 30 นาทีที่ตื่นเช้าขึ้น ทำให้วันนั้นทั้งวัน ผมรู้สึกกระปรี้กระเปร่า มีสมาธิทำงานมากขึ้น แถมยังอารมณ์ดีดี แล้วไม่ใช่แค่เรื่องตื่นเช้านะ ลองเปลี่ยนเส้นทางกลับบ้านดูบ้าง หาเพลงใหม่ๆ ฟัง จัดโต๊ะทำงานใหม่ หรือแค่เปลี่ยนแก้วกาแฟที่ใช้ แค่นี้ก็ช่วยให้ชีวิตมีสีสันขึ้นได้เยอะเลยครับ เห็นไหมครับ ชีวิตดีขึ้นได้ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่โต แค่ปรับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ให้เข้ากับตัวเอง ลองเริ่มจากวันนี้เลยครับ